ลุงหลอด FC นะครับผม มื้อนี้มาสู่เพื่อชัยชนะว่าสิเป็นจั่งใดครับ
ขาวควนดำกลุ่มล่าง บั้งไฟสิเข้ามาหากลุ่มขาวควนดำครับ 190 ผ่าน ยังมาอยู่ครับ 200 กะผ่านไป
บ่าวแบงค์นะครับ กับอ้ายไพดำครับ
ความพร้อมนี่บอกเลยครับ
ลุงหลอด FC ครับ 70 80 สิมาหรือไม่ โปรดติดตามนะครับผม
20 กะผ่านไปครับ สาวหนึ่งครับ
บวกคำคูณนะครับ 70 80 พร้อมครับ
ขอให้โชคดีครับ ลุงหลอด FC บวกคำคูณ หนึ่ง สอง สาม ปล่อยครับ
ไปลูกไป ไป เฮ้ย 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 เฮ้ย
บ่เอาไพดำคำคูณ เอาคำคูณซื่อๆ ตัวนี้ ลุงหลอด
โอ้โห
ไปดิ้นๆ ไปล็อกสะเดิดเด้อ
แล่นเลยนะครับ โอ้โห
ลุงหลอด FC ไป บวกคำคูณ
ไปกำลังงามแล้วนะครับผม แล่นเลยนะครับ
ไปเบิดบ่ครับ เบิ่งก่อนครับ
ตอนที่ขึ้นไพดำคำคูณเนาะ
ผ่าน
หางออกแล้วครับ หางขาดแล้วครับ
แพ้แล้วนะครับผม เรียบร้อยนะครับผม เฮ้อ
ปลายหางเสียบลงมาเลยเด้อ
ปลายหางเสียบเลยนะครับผม ผ่านท่าเสียที่แล้วนะครับผม
ทางตะวันตกฐานครับ 25 วิเด้อ ลุงหลอด FC บวกคำคูณ
นะครับ
เสียบอย่างเร็วเลย
เสียบอย่างเร็วเลยนะครับ
เร็วอยู่ เร็วอยู่ครับ ทางทิศเหนือพุ้นละ
แพ้ครับผม โหโหนะครับ มาสู่เพื่อชัยชนะ แต่ว่า
มาครับ
เหลือแต่เกิบแล้วนะครับผม ตอนนี้นะครับผม
ท่อ 3 นะครับ เพชรลำชีบวกโชคนำชัย
แพ้นะครับผม
60 นะครับ